ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจอยจะ พาเด็กๆนะคะ มาทำการปลูกต้นหอมนะคะ เด็กๆ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารู้จักอุปกรณ์ในการปลูกก่อนนะคะ เด็กๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆหัวแดงๆอย่างนี้นะคะ เด็กๆ เขาเรียกว่า หัวหอมนะคะ เด็กๆ แล้วเรามีอุปกรณ์นะคะ ขวดน้ำนะคะ เด็กๆ วันนี้เราจะปลูกกัน2วิธีนะคะ เด็กๆ วิธีที่1ปลูกแบบใช้น้ำและวิธีที่2ปลูกแบบใช้ดินนะคะ เด็กๆถ้าใช้ดินเราก็จะมีกระถาง นะคะ เด็กๆ แล้วก็มีดินไว้สำหรับในการปลูก แต่ว่าถ้าใช้น้ำเราก็จะมีขวดเด็กๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ตัดขวดแบบนี้นะคะ เด็กๆ แล้วก็มาใส่น้ำรอไว้เลยนะคะ เราก็จะเอาที่เราตัดแล้วแบบปลูกในน้ำตัดแบบนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ ตัดแล้วก็เด็กๆก็วางลงไป เราเติมน้ำให้ ขึ้นมานิดนึงนะคะ เด็กๆ ให้อยู่ตรง คอขวดนิดๆนะคะ เด็กๆ เวลาเราใส่หัวหอมจะได้ ลงไปตรงน้ำนะคะ เด็กๆ อันนี้เราจะปลูกแบบดินแล้วก็จะมีกระถางกับดินนะคะ เด็กๆ เราก็จะใช้2วิธีนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ เด็กๆก่อนอื่นเลยนะคะ เราปลูกแบบน้ำ ให้เด็กๆเติมน้ำแล้ว แต่พอเวลาเด็กๆจะปลูกนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องตัดขั้วตรงนี้ออกด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยเด็กๆทำนะคะ เด็กๆอย่าทำเองนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้มีดเดี๋ยวจะเกิดอันตรายนะคะ เด็กๆเดี๋ยวครูจอยจะทดลองให้ดูก่อนนะคะ การปลูกแบบน้ำ เราก็จะตัดขั้วแบบนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ตัดให้นะคะ เฉือนออกแบบนี้นะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆก็เอาหัวหอมนะคะ จุ่มลงไป อย่างนี้นะคะ เอาตรงรากนะคะ เด็กๆ จุ่มลงไป ตรง คอขวดหัวขวดอย่างนี้นะคะ ให้มันมีน้ำขึ้นมานิดนึงนะคะ เด็กๆอันนี้หนึ่งวิธีนะคะ เด็กๆ ต่อไป ปลูกลงในดินนะคะ เด็กๆ เราก็ใช้กระถางและเด็กๆ เอาดินนะคะ ใส่ลงไปในกระถาง นะคะ เด็กๆใส่ไปเลย ให้ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เด็กๆ ใส่นิดเดียว ใส่ให้พอ เกือบเต็มกระถางนะคะเด็กๆเสร็จแล้วเราทำเหมือนกันเลย ตัดหัวจุกตรงนี้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะเด็กๆเพราะว่าเดี๋ยวมันเกิดอันตรายนะคะเด็กๆค่อยๆหั่นนะคะเด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ทำนะคะช่วยเด็กๆนะคะแล้วเด็กๆเอาตรงก้นนะคะ ที่มันเป็นปุ่มๆเนี่ยนะคะกดลงไป กดลงไปในกระถางเด็กๆจะปลูกกี่หัว ก็แล้วแต่เด็กๆถ้าเด็กๆปลูกหลายหัวก็เดี๋ยวก็จะขึ้นหลายๆหัวนะคะเด็กๆทำแบบนี้นะคะเด็กๆเด็กๆเห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามารอดูตอน ต้นหอมจะขึ้นนะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆปลูกต้นหอมแล้วนะคะเด็กๆนะคะอย่าลืมนำใบงานอันนี้นะคะเด็กๆแล้วบันทึกตามวันที่คุณครูให้ไว้ในตารางนะคะว่าเด็กๆดูสังเกตต้นหอมของตนเองนะคะว่าแต่ละวันมีการเจริญเติบโตมากน้อยเพียงใดนะคะเด็กๆอย่าลืมบันทึกด้วยนะคะแล้วอันนี้นะคะเด็กๆคุณครูมีสติกเกอร์นะคะไว้ให้เด็กๆนะคะเมื่อต้นหอมของเรานะคะโตขึ้นมาแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะนำสติกเกอร์นะคะแปะลงไปที่ภาชนะที่เด็กๆปลูกต้นหอมไม่ว่าจะเป็นขวดหรือว่ากระถางนะคะที่เด็กๆหาได้นะคะที่ปลูกได้นะคะแปะลงไปแบบนี้นะคะเด็กๆแล้วเราจะมีการสังเกตกันว่าต้นหอมของเด็กๆนะคะ โตขนาดไหนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะแล้วอย่าลืมบันทึก ในแผ่นที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูนะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเราเจอกิจกรรมในครั้งต่อไปนะคะวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ